สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคยเนาะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะเนาะไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้เนาะฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะเพราะเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปเนาะนะคะ วันนี้พี่หมอได้มาทำในหัวข้อคลิปเนาะคนเก่าๆสังคมเก่าๆของคุณเนาะเอ่อ เขาคิดยังไง เพราะว่าช่วงเนี้ยตัวคุณอะมันมาไกลไกลมากๆจากที่เขาเห็นน่ะเออเขาได้คิดยังไงแล้วก็เขาได้พูดถึงคุณยังไงเนาะอ่าคนเก่าๆสังคมเก่าๆคนที่แบบอาจจะห่างหายมานานหรือไม่ค่อยได้เจอกันหรือในวงสังคมเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือคนที่เลิกลาหย่าร้างหรือคนที่ตัดจบกับคุณไปแล้วเนาะ อ่าเขา เขาคิดว่าคุณมาไกลอะไรได้ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดหรือสังคมเก่าๆของคุณกันเลยเนาะว่าเขาจะคิดยังไงกับคุณเนาะเมื่อเห็นคุณในช่วงนี้หรือปัจจุบันนี้ที่คุณเป็นอยู่เนาะนะคะะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ พี่หมอจะขอเปิดทั้งหมดสิบใบเนาะ ขอเปิดทั้งหมดสิบใบเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าอยากออกออกเลยสิบนะได้สิบใบเนาะว่าสังคมเก่าๆแล้วก็เพื่อนหรือแฟนเก่าคนเก่าคนเก่าๆในสังคมเก่าๆหรือคนที่แบบตัดจบเลิกลากันไปแล้วไม่ว่าจะในสถานะใดก็ช่างไม่ว่าจะเป็นในสถานะแฟนสถานะคนรู้จักสถานะเพื่อนเก่าหรือเพื่อนร่วมงานเก่าๆเนาะว่าเขาคิดยังไงกับคุณเนาะเขาพูดถึงคุณยังไง ในปัจจุบันที่คุณเป็นหรือบังเอิญที่เขาได้รู้หรือรับข่าวปัจจุบันของคุณอะเอออะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวไปดูความรู้สึกของพวกเขาหรือในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเออเวลาที่เห็นคุณปัจจุบันเนี้ย ในความคิดของพวกเขาเหล่านั้นเออเขาได้คิดยังไงกับคุณเนาะนะคะโอ้โห ได้ Page of Wands ขึ้นมาเนาะเด็กถือไม้แล้วก็ได้สี่เหรียญ Four of Pentacles ขึ้นมาเนาะแล้วก็ได้แปดถ้วยนะ Ace of Cups ขึ้นมา The Magician ขึ้นมาเนาะสิบเหรียญเนาะ Ten of Pentacles ขึ้นมากับ Four of Swords นะคะแล้วก็ Five of Pentacles ขึ้นมานะคะแล้วก็ Queen of Wands อ่าแล้วก็ได้ Five of Cups กับ Three of Swords ขึ้นมาต้องบอกเลยว่า นะคะปัจจุบันกับตอนอ่า ในอดีต ในอดีตของคุณกับปัจจุบันนี้มันแตกต่างกันมากในสิ่งที่เขาเห็น หรือในสังคมเก่าๆอ่าสังคมเก่าๆ ไม่ว่าสังคมเก่าๆของคุณนั้นนะ ตอนนั้นนะ ช่วงนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นในสถานะคนรักเก่า แฟนเก่า คนคบเก่าๆ หรือสังคมเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ หรือเอ่อคนรู้จักเก่าๆ สังคมเดิมๆของคุณนั่นแหละ ว่าเขาเห็นคุณเปลี่ยนแปลงไปได้มาก หรือเขาคาดไม่ถึงในสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงไป หรือคุณไปไกลเกิน เออ เหมือนคุณ ไปไกลใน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 เอ่อช่วงเวลาเดิมๆของคุณน่ะ หรืออ่าสังคมเก่าๆได้มองเห็นความคืบหน้าของคุณ หรือการพัฒนาของคุณน่ะ มันเหมือนก้าวขั้นกระโดด หรือบางครั้งเนี่ย มันเขาได้มองเห็นว่าคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเอ่อเปลี่ยนจากคนเก่าหรือความรู้สึก หรือเอ่อนิสัยนิสัยเดิมๆที่คุณเคยมีอะเคยเคยคบกับพวกเขาเอออะไรประมาณนี้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง หรือมันไม่เหลืออ่าเค้าโครงเก่าเค้าโครงเดิมอะไรประมาณเนี้ยเออไม่ไม่เหมือนคนเดิมไม่ไม่ไม่มีนิสัยอ่าคล้ายคนเดิมอะไรประมาณเนี้ยเพียงแต่ว่าหน้าตาหรือท่าทางของคุณก็ยังเป็นคนเดิมนั่นแหละ แต่ในใจหรือนิสัยหรือเอ่อการก้าวหน้าของคุณน่ะความสำเร็จมันไปไกลมากๆแล้วมันไม่เหลือเค้าโครงแบบนิสัยเดิมๆคนเดิมๆเลย แต่หน้าตาของคุณรูปร่างคุณก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่การพัฒนาตัวเองในด้านความรู้หรือ หรือบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันได้ผลักดันให้ตัวเองอ่ะมันไกล แล้วก็มันมีอะไรที่แบบว่าพัฒนาตัวเองอ่ะเหมือนก้าวขั้นกระโดด เหมือนอะไรที่มันรู้สึกว่ามันต้องเดินหน้า เหมือนกับคุณได้ออกมาจาก วังวนหรือออกมาจากสภาวะแปดถ้วยอ่ะคือคนที่แบบว่า พยายามที่จะเดินออกมาจากสิ่งเก่าๆโดยไปตายเอาดาบหน้าหรือไม่มีความหวังแล้วอะอะไรประมาณเนี้ย ไปทั้งที่ยังไม่รู้จุดหมายด้วยซ้ำที่คุณได้ก้าวออกมาจากสังคมตรงนั้นได้ก้าวออกมาจากเพื่อนคนนั้นก้าวออกมาจากแฟนแฟนเดิมๆคนเดิมๆที่ได้ทำกับคุณอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับคุณเอ่อ จากหรือจบทั้งที่ยังมีความหวังกับคนเดิมๆคนเก่าๆอยู่นะในช่วงอดีตนะแต่คุณได้ใช้เวลาตรงนั้นมันเยียวยาตัวเองแล้วก็ฮีลใจตัวเองเออ move on ตัวเองหรือพยายามที่จะทำให้ตัวเองมันเข้มแข็งขึ้นมาหรือเอ่อผ่านจากจุดตรงนั้นที่มันเจ็บปวดหรือมันทรมานเออในช่วงอดีตของคุณน่ะรู้สึกว่าคุณยังมองไม่เห็นเส้นทางก่อนหน้านั้นนะพี่หมอต้องบอกว่าในอดีตของคุณนะในสังคมเก่าๆของคุณที่คุณได้เดินก้าวออกมาเหมือนกับว่าคุณจากออกมาทั้งที่ยังรักหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่บีบบังคับให้คุณต้องจากออกมาหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำเอ่อบีบบังคับหรือเอาเปรียบ หรือพยายามที่เอ่อผลักดันให้คุณออกอะจากจุดตรงนั้นเออมีการแข่งแย่งแข่งขันมีการชิงดีชิงเด่นมีการที่บีบบังคับหรือมีการที่จะต้องเอ่อตัดจบในสิ่งที่คุณยังไม่อยากจะ ไม่อยากจะจาก เออ ณ เวลานั้น ตอนนั้น ช่วงนั้นของในอดีตนะ เอ่อ ในสังคมเก่าๆ แล้วมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณแบบเป็นคน คนเก่าอ่ะ จะเป็นคนที่อ่อนไหว เป็นคนที่แบบว่าลืมอะไรได้ยาก แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่ามัน มันเจ็บมากๆอ่ะ ในช่วงเวลานั้น เออ ที่มัน มัน มันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาเนาะ อันนี้ในสังคมเก่าๆ ที่ ที่เขาได้เห็นคุณในรูปแบบใหม่ หรือในแบบปัจจุบันที่เขาได้เห็นน่ะ เออ มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มันเปลี่ยนไปโดย เอ่อ ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยอะ นิสัยของคุณ หรือบุคลิกท่าทาง หรือการกระทำ หรือการพัฒนาตัวเองอะ คือคุณไต่ระดับ แล้วก็พยายามที่พัฒนาตัวเองให้มันสูง ให้มันเข้มแข็ง แล้วก็ให้มันแบบมีศักยภาพแห่งการทำงาน มีรากฐานแห่งการเงินที่ดี แล้วก็มี เอ่อ กำลังทรัพย์ กำลังกาย กำลังใจที่มันมั่นคงอ่ะ เออ มันเหมือนกับว่าคุณผ่านตรงนั้นมาได้หมดแล้ว แล้วคุณก็สามารถสร้าง สร้างรากฐานของคุณขึ้นมาใหม่อ่ะ เออ มันเหมือนมีปาฏิหาริย์ มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันเหมือนได้รับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนั้น เวลาที่คุณมองไม่เห็นทาง ไม่เห็นอะไรเลย แต่คุณมักจะรอดมาได้ตลอด เพราะว่ามีไพ่ The Magician ขึ้นมา เป็นคนที่รักการเรียนรู้ แล้วก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองออกจากสิ่งเดิมๆ สิ่งที่มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณ หรือสิ่งที่มันทำให้คุณต้องเจ็บปวด ในอดีตที่ผ่านมา คุณอยู่ในสังคมเก่าๆ สิ่งเก่าๆ อืม ผู้คนเหล่านี้ได้ ได้เห็น ได้เห็นแต่บุคลิกท่าทางหรือภาพที่จดจำในสิ่งเก่าๆของคุณน่ะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เอ่อ เขาได้ปรับตัวใหม่ แล้วก็พยายามที่จะย้อนกลับไปในอดีต เออ หมู่คนเหล่านั้นนะ พยายามย้อนกลับไปนึกถึงภาพเก่าๆของคุณ นิสัยเดิมๆของคุณ หรือการเป็นตัวตนของคุณน่ะแบบเดิมๆ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้ชิน มันไม่ได้ชินกับบุคลิกท่าทางหรือนิสัยของคุณใน ในรูปแบบใหม่ในปัจจุบันนี้ที่คุณเป็น คือมันแกร่งเกิน แล้วมันก็มีอำนาจเกิน พวกเขาเหล่านั้นน่ะ เป็นคนที่ อ่า เห็นหรือได้รับรู้เรื่องราวของคุณในปัจจุบันเนี้ย คือสังคมเก่าๆของคุณ หรือคนรักเก่า แฟนเก่า เพื่อนเก่า หรือ เอ่อ ในสิ่งเก่าๆ สภาวะเดิมๆของคุณน่ะ คือบางครั้งอ่ะ พวกเขามัน มันรู้สึกว่ามันคาดไม่ถึง แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ มันเหมือนไม่ชิน มันเหมือนไม่ชิน แล้วมันก็เหมือนไม่กล้า เห็นคุณนะ แต่คุณอาจจะไม่เห็นก็ได้ พลังงานเก่าๆพวกนี้อาจจะได้รับรู้เรื่องราวของคุณ หรืออาจจะเห็นคุณในโลกออนไลน์ หรืออาจจะได้ยินปากต่อปาก เออ หรือได้ยินข่าว ข่าวของคุณมัน มันบางครั้งอะนะ มันเป็นปาฏิหาริย์ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันย้อนกลับมาให้พวกเขาได้ ได้เห็นรูปแบบใหม่ๆในตัวคุณอะ มัน มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างได้โคจรอะ โคจร เอ่อ ความสำเร็จ โคจรเรื่องดีๆของคุณอะ แล้วกลับไป เอ่อ ทำให้คนสังคมเก่าๆได้รับรู้ถึงการเป็นตัวตนใหม่ของคุณ เอ่อ ทำให้มันบางสิ่งบางอย่างทำให้พวกเขาได้รับรู้ว่าคุณไม่ใช่คนเดิม คุณแข็งแกร่ง ไม่ใช่คนที่จะมีใครมารังแกได้แล้วนะ คุณเติบโตได้มาก คุณก้าว ก้าวขั้นกระโดด คุณสามารถที่ออกมาจากจุดนั้นแบบ แบบไม่มีอะไรที่มันเหลือติดตัวมา แต่คุณสามารถมาสร้างใหม่ แล้วก็สามารถ แข็งแกร่งกว่าเดิม แล้วก็มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม เออ สร้างใหม่มีฐานะที่ดี มีการเงินที่ดี มีครอบครัวที่ดี แล้วก็มีชื่อเสียง บางพลังงานนะเป็นเจ้านายตัวเองไปละ บางพลังงานนะไปเติบโตอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ บางพลังงานนะเป็นคนที่แบบว่าออกมาจากจุดนั้นแล้วไปพบเอ่อคนใหม่ๆ แล้วก็สิ่งใหม่ๆ เออ มันช่วยให้คุณอะไปเจอกับเอ่อสิ่งดีๆ แล้วก็พัฒนาตัวเอง มีคนดึงคุณ มีคนดึงคุณไปในทางที่ดี แล้วก็ผลักดันชีวิตของคุณ มีคนหนุนนำชีวิตของคุณ เออ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วคุณก็ได้ก้าวขั้นกระโดด แล้วก็เอ่อมีการพัฒนา มีความรู้ มีองค์กร เอ่อ สติปัญญา มีหน้าที่การงาน แล้วก็พยายามที่จะไม่กลับไปในสิ่งเก่าๆ เพราะมันเป็นสภาวะเดิมๆกับสิ่งเก่าๆที่คุณไม่ได้ดีใจ หรือคุณไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีอะไรตอบโจทย์ เออ มันทำให้คุณบั่นทอนจิตใจ หรือทุกข์ทรมานอยู่ตรงนั้น ช่วงเวลานั้น เนาะ แล้วคุณก็ได้ก้าวออกมา คนเก่าๆ สังคมเดิมๆของคุณคาดไม่ถึง มองไม่ถึง แล้วก็ไม่คิดว่าคุณจะมาไกล ไม่คิดว่า เอ่อ คุณจะมาได้ดี ไม่คิดว่าคุณจะมาโด่งดัง ไม่คิดว่าคุณจะมาแบบมีรากฐานที่ดี มีหน้าที่การงานที่ดี หรือมีครอบครัวที่ดี มีคนรักใหม่ที่ดี เนาะ ถ้าในสภาวะแห่งคนรักเก่า จะบอกเลยว่าการที่เขาทิ้งคุณ หรือเขาได้ตัดจบกับคุณ เอ่อ การที่เขาได้เห็นรูปแบบเดิมๆของคุณน่ะ มันได้ติดใจ ได้ ได้ ได้ติดในใจของเขา ได้ติดในตาของเขา อ่า ในรูปแบบเดิมๆของคุณน่ะ มันได้ติดในสมองของเขา ได้ติดในจิตใจของเขาว่าคุณ คุณเป็นคนแบบนี้ อ่อนแอ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ หรือ เอ่อ เป็นคนที่หยุดนิ่ง หรือไม่พัฒนาตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เขาได้เจอคุณในรูปแบบเก่า แต่ตอนนี้นะ พี่หมอเชื่อว่าเขาได้เห็นคุณหรือได้รับรู้เรื่องราวของคุณ เขาคาดไม่ถึง แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าไม่คิดว่าคุณจะมาไกล หรือไม่คิดว่าคุณจะมาโด่งดัง หรือไม่คิดว่าคุณจะมาสร้างฐานะความมั่นคง หรือมีทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าเก่า มากกว่าเดิมที่อยู่กับเขา เออ อะไรประมาณนี้ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาได้ละอายใจ หรือบางครั้งเขาเข้าไม่ถึงคุณ หรือเขาไม่กล้าที่จะทักคุณด้วยซ้ำ ไม่กล้าที่จะสบตา หรือไม่กล้าที่จะมองคุณแบบตรงๆ หรือ หรือไม่ได้แสดงตัวแบบว่าให้คุณเห็นเพราะเขาอาย ตรงนั้นน่ะคือตัวตนของเขา ความรู้สึกของเขา เขาอายคุณ หรือเขาไม่กล้าที่จะให้คุณเห็นตัวเขาด้วยซ้ำ เขาอาจจะเห็นคุณ แต่คุณอาจจะไม่เห็นเขา เขาได้รับรู้เรื่องราวของคุณ แล้วก็ได้แอบมองคุณในโลกออนไลน์ หรือไม่งั้นอาจจะเห็นคุณแบบ แบบ เอ่อ แบบโคจรมาเจอกันน่ะ แต่คุณไม่ได้เห็น แต่เขาสามารถเห็นคุณเงี้ย แต่เขาไม่พยายามที่จะไม่ให้คุณแบบรับรู้ว่าเขาแอบมองคุณอยู่อะไรประมาณเนี้ย คือเขาไม่กล้ากับสิ่งนั้นจุดนั้น คือมันเปลี่ยนไปเยอะ ตัวคุณเปลี่ยนไปเยอะ ตัวคุณเป็นคนที่แบบว่าไม่มีใครเข้าถึงได้ คุณไม่ใช่คนที่ไม่มีศักยภาพเหมือนแต่ก่อน หรือแต่ก่อนคุณมีศักยภาพ แต่คุณถูกคนหลอกลวงเยอะ หรือคุณถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือเพราะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องยอมให้สภาวะตรงนั้นจุดนั้นจุดเดิมๆเอาเปรียบคุณน่ะ เออ จำใจต้องยอมต้องอยู่ จำใจต้อง ต้องให้เขากดขี่ข่มเหงอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณรู้ไหมว่าคุณได้ก้าวออกมาแล้ว มันเป็นอะไรที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นอะไรที่เดิมๆ อ่า ที่มันไม่สามารถที่จะทำเหนี่ยวรั้งคุณให้ไปตก ตกหลุมนรกตรงนั้นได้ละ คุณสามารถก้าวออกมาจากตรงนั้นได้ละ คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ไกลมาก เออ เขาไม่คิดว่าคุณจะมาไกลได้ขนาดนี้ เขาไม่คิดว่าคุณจะเก่งได้ขนาดนี้ และเขาไม่คิดว่าเขาจะเสียคนดีๆอย่างคุณไป หรือเพื่อนในวงสังคมเก่าๆของคุณก็ได้ที่เคยคบกันน่ะ อาจจะเป็นเพื่อนที่แบบว่าเอ่อเคยทำงานร่วมกัน เคยคุย เคยพูดคุย เคยอะไรกันประมาณเนี้ยนะคะ เพื่อนเก่าๆ สิ่งเดิมๆอ่ะ มันเป็น มันเป็นแปดถ้วยอ่ะ ห้าถ้วยก็ความรู้สึกเดิมๆ ความผิดหวังจากความรัก รักซ้อน รักสามเศร้า หรือจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานอะไรก็ได้ แต่ตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าเขาไม่กล้าเข้ามาทักคุณด้วยซ้ำ เขาไม่กล้าที่จะกดไลค์กดอะไรให้คุณด้วยซ้ำ แล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาทักมาทายคุณ เพราะว่ามันมีพลังงานของของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาไม่กล้า หรือคุณมาไกลเกิน หรือคุณสูงเกิน หรือคุณมีอะไรที่มันแบบว่า มีอะไรที่มันมันน่าเกรงขามเกิน หรือคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไม่ได้มีเหมือนคุณน่ะ เออ คุณมาไกลเกิน คุณมาเกินกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคาดไม่ถึง เขาไม่คิดว่าคุณจะเก่งได้ขนาดนี้ เขาไม่คิดว่าคุณจะมาสร้างตัวตน หรือมาเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าทำให้ตัวเองรุ่งเรืองได้ขนาดนี้ เพราะตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าคุณมีเกณฑ์ที่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือได้ได้พัฒนาตัวเองเห็นไหม เพราะเด็กถือไม้เท้าอ่ะมันเป็นอะไรที่ต้องพัดถิ่นฐานบ้านเกิด พัดที่อยู่อาศัย หรือเป็นคนที่จะต้องเดินทางตลอดเวลาชีพจรลงเท้า หรืออยู่ไม่ติดที่ หรือบางครั้งเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางทางไกลอ่ะระดับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เนาะ ตอนนี้นะ จากสภาวะเดิมๆ สิ่งเดิมๆ คุณรู้จักคุณค่าของตัวเอง และคุณก็รู้จักเอ่อเซฟตัวเอง แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ไว้ใจใคร แล้วก็พยายามที่รักตัวเองให้มากที่สุด คุณมีเงินเก็บ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรักตัวเอง แล้วก็สร้างอาณาจักรให้ความมั่นคงกับตัวเอง มีขอบเขตในตัวเอง มีอะไรที่แบบว่าไม่ให้คนอื่นพยายามเข้าถึงคุณได้ เป็นคนที่ปกป้องตัวเองเป็น แล้วก็มีเป็น safe zone ให้กับตัวเอง เป็นที่ปลอดภัยที่สุดเอ่อในการไม่ไว้ใจใคร หรือคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ารักตัวเองมากๆในตอนนี้เลยเนาะ ทำอะไรก็รอบคอบมากๆนะ ตรงนี้นะคะเนาะ เพราะว่าแปดถ้วยเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบว่า พัดจากของรัก หรือไม่ประสบความสำเร็จในด้านเรื่องเก่าๆอ่ะ เออ ในด้านความสัมพันธ์ ในสภาวะเก่าๆที่คุณไม่เคยได้สำเร็จเลย หรือไม่เคยได้เอ่อได้รับความโชคดีเหมือนคนอื่นเลยอะไรประมาณนี้ ไม่ว่าจะในเรื่องความรัก ไม่ว่าจะในเรื่องการงาน ไม่ว่าจะในเรื่องสิ่งต่าง คุณอาจจะต้องอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแล้วจะได้ดี หรือไม่งั้นคุณก็ต้องออกมาจากสภาวะเก่าๆ สิ่งเดิมๆ มาเริ่มต้นใหม่คุณถึงจะได้ดี เออ อะไรประมาณนี้ แล้วมักจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ The Magician ขึ้นมา คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง เก่งในด้านภาษา ด้านคำพูด ด้านเจรจา ติดต่อ สื่อสาร คุณทำงานบนโลกออนไลน์ คุณก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความยิ่งใหญ่ คุณเป็นคนที่มักมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ หลังจากที่คุณได้ก้าวออกมาจากจุดจุดเดิมแล้วเนาะ สังคมเก่าๆ สภาวะเดิมๆ และสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ เขาคาดไม่ถึง เขาเข้าไม่ถึงคุณด้วยทุกวันนี้ เขาไม่กล้าแม้ที่จะสบตากับคุณ เขาไม่กล้าที่จะไปเผชิญหน้ากับคุณ เพราะว่าเขาได้อาย เพราะเขาไม่ได้มีเหมือนคุณ หรือเขาไม่ได้ มีจุดที่มันโดดเด่นเหมือนคุณ หรือเขาไม่สามารถที่จะมีได้ดีเหมือนคุณ เพราะว่าตอนที่คุณออกมาน่ะ คุณไม่เหลืออะไรเลย หรือคุณอาจจะถูก ล้มเลิก ล้มเหลว อาจจะถูกหักหลังฉ้อโกง รักซ้อนรักสามเศร้า หรือจะเป็น คน คนรักหักหลัง เพื่อนหักหลัง หรือจะเป็นธุรกิจล้มเหลว ล้มเลิก อะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันได้หมดเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคุณได้สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็มันแข็งแกร่งกว่า กว่าแต่ก่อนมากมายเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันแบบสูงส่ง แล้วมันก็เป็นอะไรแบบว่ารวยเร็ว หรือ เอ่อ แข็งแกร่งเร็ว หรือลุกขึ้น เอ่อ สู้แบบมัน มันเติบโตไวอ่ะ เออ อะไรประมาณเนี้ย อยาก อย่างที่ว่าสมัยก่อนนะ สมมติว่าในอดีตเนี่ย คุณมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้คุณไปได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเดินหน้าไปได้เยอะมากๆ อะไรประมาณนี้ คือมันมีเยอะกว่าเดิม มันพัฒนาตัวเองไปได้เยอะกว่าเดิม แล้วก็เป็นอะไรที่คนเก่าๆ สังคมเก่าๆ เขาอายคุณอะในตอนนี้เลย บางพลังงานนะ อาจจะเป็นอย่างที่พี่หมอพูดอะ มันไม่ใช่แค่เพื่อนเก่าอย่างเดียวนะ สังคมเก่าๆอะ มัน มัน มันรวมไปถึงคนรักเก่า แฟนเก่า เอ่อ คนเดิมๆ สภาวะเดิมๆ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนคุณ อะไรสิ่งต่าง เขาไม่กล้าเข้ามาทักทายคุณด้วยซ้ำ เพราะเขาอายอะไรตรงนี้ เขาอายเพราะเขาไม่ได้มีเหมือนคุณ หรือเขาอายที่เขาเคยดูถูกคุณก่อนหน้านี้ เขาอาจจะเคยดูถูกคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่ใจดำกับคุณก็ได้เนาะ ทำให้คุณต้องได้ก้าวออกมา หรือพยายามที่ตัดจบทุกสิ่งทุกอย่าง แม้จะเจ็บปวด แต่คุณพยายามที่จะต้องเดินออกมา แม้ไม่เห็นหนทางข้างหน้าว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวา แต่คุณก็เลือกที่จะตัดสินใจและก้าวเดินออกมาจากจุดนั้น แล้วคุณก็ได้มาพัฒนาตัวเอง แล้วก็มีผู้คนที่ดี คอย support คอยหนุนนำ เอ่อ แล้วก็คอย เอ่อ ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ ให้คุณได้มี เอ่อ ทุกวันนี้ เออ แล้วคุณก็เป็นคนที่กตัญญูด้วยนะ ไม่ลืมตรงนั้น ไม่ลืมจุด เอ่อ จากคนที่เคยช่วยเหลือคุณนั่นเองเนาะ คุณมักจะเจอปาฏิหาริย์บ่อยๆ แล้วก็มักจะได้รับผลตอบรับที่ประสบความสำเร็จ เออ คุณได้เผชิญกับสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตอะ ต้องบอกว่าคุณพยายามที่ดึงตัวเองออกมา แล้วก็พยายามที่จะสู้ สู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณได้มีอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย พี่หมอเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เจ็บครั้งเดียว เออ พยายามที่จะไม่กลับไปผิดพลาดอีก เออ อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยคนเก่าๆ สังคมเก่าๆ เขาได้มองเห็นคุณแล้วเขาก็ได้คิด แล้วเขาก็ได้อาย หรือเขาได้ เอ่อ เจอคุณในตอนนี้ขณะนี้ หรือปัจจุบันนี้ที่เขาได้เจอคุณ แต่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาเจอคุณน่ะ เออ แต่เขาคนนั้นรู้นะ คน คนเก่าๆ คนเดิมๆ สังคมเดิมๆ เขาได้รู้นะ ว่าเขาได้เจอคุณน่ะ เออ แล้วเขาไม่กล้าแม้จะเข้ามาทัก หรือไม่กล้าแม้จะเข้ามาให้คุณเห็นหน้าด้วยซ้ำ มันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณเหนือกว่าเขาทุกอย่างอ่ะ เออ เนาะ นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เนี่ยเห็นไหม สี่ดาบ สี่ดาบคุณได้ออกมาจากจุดเก่าๆ แล้วคุณก็ได้กลับมาทบทวน หรือได้มาพักพักอยู่กับตัวเอง หรือเอ่อ ได้ออกมาจากจุดนั้น แล้วได้กลับมาทบทวนกับสิ่งที่มันผิดพลาดไป สิ่งที่มันทำให้คุณต้องเจ็บปวดทำให้คุณต้องเหนื่อยล้า คุณได้ออกมาแล้ว แล้วคุณก็ได้มาพักใจ มาทบทวน มาเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆเนาะ ออกมาจากสภาวะคนที่เคยเอาเปรียบ หรือคนที่ในสังคมเก่าๆของคุณได้ดูถูก หรือสิ่งที่มันไม่เคยสำเร็จ ไม่เคยตอบโจทย์คุณเลยในสังคมเก่าๆเนาะนะคะ คุณได้เดินออกมาแล้วคุณก็ได้มาไกลขนาดนี้เห็นไหม คุณมีความสามารถแล้วคุณก็เป็นคนที่ยืนหนึ่ง เป็นคนที่แบบว่าผ่านอุปสรรคมาได้เยอะแยะมากมาย แม้ว่าในช่วงเวลานั้นในอดีตนะ คุณอาจจะมีอุปสรรคอะมันเยอะ มันเหมือนภูเขา มันเหมือนกับสิ่งที่แบบว่าเหนื่อยมากๆ หรือต้องเอ่อเหมือนจะก้าวไปไม่ได้ผ่านไปไม่ได้ แต่ตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าเนาะ Queen of Wands ขึ้นมาแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะ ตอนนี้คุณมีความเข้มแข็งแล้วก็มีมีหน้าที่การงานที่ดี เป็นเจ้านายตัวเอง หรือคุณอาจจะอยู่ในระดับ เอ่อเป็นผู้ช่วยหรืออาจจะอยู่ในหน้าที่การงานที่ดีได้เนาะตรงนี้นะมันมีงานที่เป็นหลักหรือบางครั้งเนี่ยความสามารถของคุณมันเยอะกว่าเก่าแล้วก็เอ่ออุปสรรคของคุณเนี่ยเห็นไหมมันเหลือแค่นิดเดียวเหมือนแมวสีดำตัวเล็กๆที่นั่งข้างคุณมันเป็นอุปสรรคที่คุณสามารถกระโดดข้ามผ่านได้แบบชิลๆเลยนะตอนนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมความวิตกความกังวลห้าถ้วยมันเป็นอดีตที่มันคอยเจ็บปวดมันคอยหลอกหลอนหรือมันคอยที่จะต้องแบบว่าฉันเจ็บเพราะจุดนี้หรือฉันออกมาเพราะสิ่งนี้อะไรประมาณเนี้ยนะตรงนี้มันได้ทำให้คุณเนี่ย มีกำลังแล้วก็มีอะไรที่จะต้องเดินหน้าพยายามที่จะให้มันดีกว่าเดิมพยายามที่จะต้องให้มันเหนือทุกสิ่งทุกอย่างอ่าเห็นไหมสามดาบคือความกังวลคือความเจ็บปวดคือความทรมานคือความแบบหักหลังหรืออะไรที่มันแบบว่าอ่าทำให้คุณไม่สบายใจหรือมันเป็นรักสามเศร้าเป็นความทุกข์เป็นอะไรที่มันนอกใจหรือมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันทำให้คุณไม่มีความสบายใจในอดีตเนาะนะคะแต่พี่หมอเชื่อว่าตอนเนี้ยอืมคุณมีพร้อมทุกอย่างคุณมีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นคุณเป็นคนที่อย่างรู้ฟ้าดินคุณมีองค์ครูบาอาจารย์และคุณก็มี ความมั่นคงคนเก่าๆสังคมเก่าๆสังคมเดิมๆที่เคยเห็นคุณอยู่ในรูปแบบเดิมๆรูปแบบเก่าๆตอนเนี้ยเขาไม่ได้ชินกับคุณในรูปแบบใหม่เขาไม่ได้ชินกับคุณในรูปแบบปัจจุบันเขาพยายามที่จะมองเข้าไปในอดีตไปไปนึกถึงคนนิสัยของคุณเก่าๆเรื่องเดิมๆแต่ตอนนี้เขาได้แค่คิดเขาไม่กล้าแม้ที่จะทักทายคุณ ไม่กล้าแม้จะต้องสบตาคุณเพราะเขาได้อายในสิ่งนั้นหรือสิ่งที่เขาไม่ได้มีเหมือนคุณน่ะในตอนนี้เออพี่หมอเชื่อว่าสังคมเก่าๆคนเดิมๆหรือคนเก่าๆนะคะเขานะเขาได้อายหรือเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาทักคุณเนาะอันนี้นะคือตามหน้าไพ่แล้วก็พี่หมอก็ได้อ่าอ่านตามหน้าไพ่นะคะขอใต้สำรับเลยเนาะนะคะ The Death เป็นการตัดจบ เป็นการเริ่มต้น เป็นการจบกับสิ่งเดิมๆ สภาวะเดิมๆ หรือสิ่งที่มันเจ็บปวดนะคะ คุณได้ตัดแล้วคุณก็ได้เริ่มต้นใหม่ เออ The Death อะเป็นการตัดจบที่เจ็บปวดหรือทรมาน หรือการก้าวออกมาแบบไม่มีอะไรติดตัวมาเลย แต่คุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ สิบ เหรียญกับ Magician ขึ้นมา คุณเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเป็นผ่านตาย ผ่านหน้างาน ผ่านทุกอุปสรรค ผ่าน กับคนที่มันนิสัยร้ายๆ หรือนิสัยมันเอาเปรียบฉ้อโกง หรือหักหลัง หรือนิสัยไม่ดี หรือคนเอารัดเอาเปรียบเนี่ย คุณเจอมาหมดแล้วเนาะ ตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าคุณแกร่ง คุณแข็ง คุณเข้มแข็ง แล้วก็สตรอง ยืนหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เหนือกว่านี้อีกด้วยซ้ำเนาะ เพราะว่าความสามารถของคุณมีเยอะ แล้วก็จิตวิทยาของคุณ หรือการผ่านร้อนผ่านหนาว เจออุปสรรคมาทุกอย่าง คุณสามารถรับมือได้กับปัญหาตรงนั้น ตอนนี้พี่หมอเชื่อว่ามันเหมือนเศษฝุ่น หรือเป็นเหมือนขี้ผงอะที่มาติดคุณอะสามารถปัดทิ้งไปได้โดยที่คุณไม่ได้แยแสไม่ได้สนใจเอ่ออะไรด้วยซ้ำในตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าคุณสำเร็จทุกอย่าง แล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านจิตใจของคุณด้วยเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้นะคะ พี่หมอได้จบไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ